ประเด็นที่2ของเรื่องนี้นะครับก็คือครูจะพูดในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อ การรู้เท่าทันสื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้นะครับสำหรับคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ต สื่อในที่นี้หมายถึงเนื้อหาที่ถูกเผยแพร่อยู่บนอินเทอร์เน็ตในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นบทความวิดีโอคลิปเสียงสื่อผสมหรือ ภาพการ์ตูนอะไรต่างๆนะครับเพื่อ เผยแพร่ข้อมูลบางอย่างนะครับตามวัตถุประสงค์ของผู้ใช้ทีนี้ทำไมเราต้องรู้เท่าทันเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของ ผู้เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ประสงค์ดีกับเรานั่นเอง การรู้เท่าทันสื่อหมายถึงความสามารถในการป้องกันตัวเองจากการถูกโน้มน้าวด้วยเนื้อหาอันเป็นเท็จ จากสื่อเพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของผู้เผยแพร่ที่แสวงหาประโยชน์จากตัวเรานะครับ ผู้ที่มีความรู้เท่าทันสื่อเนี่ยจะสามารถคิดวิเคราะห์แล้วก็สงสัยแล้วก็รู้จักตั้งคำถามถึงว่า สิ่งที่เราดูอยู่นั้นเป็นความจริงหรือไม่มีความน่าเชื่อถือประมาณไหนและความต้องการของผู้เผยแพร่นั้นมีเจตนาอย่างไรต้องการให้ความรู้ต้องการโฆษณาหรือต้องการโน้มน้าวจิตใจของพวกเรา 5 องค์ประกอบของการรู้เท่าทันสื่ออันนี้ที่มาจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นะครับ อันแรก คือการเปิดรับสื่อ ขั้นแรกที่เราจะต้องสัมผัสกับมันก็คือเราต้องเปิดรับมันเข้ามาในชีวิตเราใช่ไหมครับว่าสื่อนั้นคืออะไรแล้วก็รับรู้ตัวเราเองว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรกับสื่อนั้นและแยกให้ออกว่าอันนี้คือความรู้สึกของเราอันนี้คือเนื้อความของสื่อนะครับใช้ความคิดจับประเด็นว่า อะไรเป็นสิ่งที่สื่อนั้นสร้างขึ้นสื่อนั้นให้มวลความรู้อะไรสื่อนั้นให้มวลประสบการณ์อะไรนะครับ องค์ประกอบที่2คือการวิเคราะห์สื่อการวิเคราะห์สื่อคือการแยกองค์ประกอบให้เห็นวัตถุประสงค์ของการนำเสนอสื่อนั้น ว่าสื่อนั้นมีวัตถุประสงค์ในเรื่องใดเช่น สื่อนั้นอาจจะให้ความรู้นะครับ สื่อนั้นให้ความบันเทิง สื่อนั้น โฆษณาสินค้าอย่างนี้เป็นต้นเราต้องรู้นะครับแล้วก็แยกแยะให้ออกว่าสื่อนั้นต้องการอะไร 3. เข้าใจสื่อคือเราต้องตีความสื่อเพื่อทำความเข้าใจในสิ่งที่เขานำเสนอว่าเขาจะสื่อสารกับเราอย่างไรนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะตีความไม่เหมือนกันด้วยนะเพราะว่า ประสบการณ์ความรู้ของแต่ละคนมีไม่เท่ากันนะครับ ขั้นที่ 4 เมื่อเราตีความและเข้าใจแล้วว่าเขาสื่อสารอะไรกับเรา เขาอยากให้เราซื้อของเขา เขาอยากให้เรามีความรู้ทางด้านนี้ เราก็ทำการประเมินค่าสื่อ โดยการพิจารณาคุณภาพของสื่อที่นำเสนอทั้งด้านเนื้อหา แล้วก็ด้านเทคนิควิธีการใช้ ในเรื่องของด้านเนื้อหาเราอาจจะพิจารณาในเรื่องของความน่าเชื่อถือของเนื้อหานะครับ หรือว่ามีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนก็ได้ หรือในด้านเทคนิควิธีการใช้อาจจะมองในเรื่องของ เทคนิคการดึงดูดความน่าสนใจอย่างเงี้ยครับ บางทีเราอาจจะสัมผัสได้ว่าการโฆษณากับการให้ความรู้เนี่ยความน่าสนใจมันแตกต่างกัน สตอรี่หรือเรื่องราวมันแตกต่างกันนั่นเองนะครับ และองค์ประกอบสุดท้ายครับคือการใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ หลังจากที่เราประเมินค่าเราทำการใคร่ครวญไตร่ตรองสื่อที่เรารับมาอย่างดิบดีแล้วนะครับ เราก็นำข้อคิดและความรู้ที่ได้จากสื่อนั้นไปใช้ประโยชน์ เช่น ถ้าเราดูคลิปของครูจบ เราก็นำมาประมวลความรู้ที่ได้และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเราดูโฆษณาขายสินค้าจบ เราก็มา พิจารณาในตัวสินค้าถึงความจำเป็นว่าเราต้องใช้ไหม หรือว่าเราอยากซื้อมาใช้หรือเปล่านะครับ แล้วเราก็นำไป ประยุกต์ใช้ในชีวิตว่า เอ้ย เราไม่ใช้ดีกว่าอันนี้ หรือไปถามคนที่เคยใช้มาก่อนว่าใช้ดีหรือไม่อย่างเงี้ยครับ ก็ เป็นการนำสื่อไปใช้งานอย่างเกิดประโยชน์ แล้วก็เหมาะสมกับสื่อนั้นๆด้วย สำหรับการรู้เท่าทันสื่อเนี่ย มันสามารถแบ่งออกเป็น3ระดับดังนี้ 1 ระดับขั้นต้นหรือระดับที่1เลยคือ เราสามารถตระหนักถึงความสำคัญในการเลือกสื่อและจัดสรรในการใช้เวลาใช้สื่อได้ นอกจากที่เราจะรู้ว่า เนื้อหาของสื่อนั้นเป็นอย่างไรแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะต้องจัดสรรเวลาในการดูสื่อ ไม่ใช่ว่าเราดูทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เกิดผลเสียหลายๆด้านกับชีวิตเราได้ ระดับที่2คือเราสามารถวิพากษ์วิเคราะห์และตั้งคำถามถึงจุดประสงค์และความน่าเชื่อถือได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถบอกได้ว่าสื่อนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ และสื่อนั้นผลิตมาโดยมีวัตถุประสงค์อะไรได้ แสดงว่าเราเป็นผู้มีความรู้เท่าทันระดับสื่อในระดับที่2แล้ว สำหรับระดับสูงสุดหรือระดับที่3นะครับ ก็คือผู้รับสื่อสามารถวิเคราะห์สื่อในเชิงสังคม เชิงการเมือง เชิงเศรษฐกิจ และวัฒนธรรมได้อย่างสร้างสรรค์ จนนำไปสู่การสร้างเวทีของสังคม นั่นหมายความว่าเราสามารถนำความรู้หรือความเข้าใจที่ได้จากสื่อตัวนั้นไปใช้ประโยชน์ ต่อตนเองนะครับ ไปใช้ประโยชน์ให้เกิดกับตนเองและเกิดกับผู้อื่นจนขยายไปสู่ การ พัฒนาสังคมให้มีความน่าอยู่ยิ่งขึ้นได้ ตัวนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการรู้เท่าทันสื่อเลยนะครับ